วันอาทิตย์ครับวันหยุดวันนี้ก็จะมา ไหว้พระกันครับหลวงพ่อบุญลือวัดน้ำแดงครับ ไหว้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้กำลังไปไหว้ หลวงตาผล กับ ไก่
เดี๋ยวพี่ด้าจะมาใหม่ให้ เดี๋ยวซื้อมาใหม่ให้
รอสองคนนั้นครับ มีข้าวเกรียบปากหม้ออยู่ เริ่ม มาไหว้หลวงตา เอาพวงมาลัยแขวนให้หลวงตากับ แม่ไก่ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่วัด ครับหลังจากนั้นก็มาวัดมหาบุตรครับไหว้หลวงพ่อยิ้มก่อน ด้านในครับให้สองคนเดินไปก่อน บวชสวย จุดธูปเทียนด้านใน ขึ้นไปแล้วครับ ไหว้หลวงพ่อยิ้ม จากนั้นครับไหว้พ่อศรีสุโธครับ กับย่าศรีปทุมมาครับ กำลังหลวง ขอ โชคขอลาภ หลวงตาว่าเสียงดี
หยิบเอาเลยก็ได้
ก็
หลับตาหยิบเลย
โชคขอลาภก็ ไปต่อ เรามาชมบรรยากาศ วันนี้คนวันอาทิตย์ก็คึกคักกับคนเยอะ เพียบนะครับมีตลาดนัด ของกินของใช้ นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปที่ ศาลาย่านาคครับ ศาลาย่านาคตอนนี้คนก็เยอะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้15แล้วหวยจะออกแล้ว มีคนมาหาเลขด้วย คนขวักไขว่ไปมาเยอะแยะครับ ข้างหลังก็ เลข ลอตเตอรี่ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปไหว้พญานาคก่อน ครับเข้าไปก็ แถวยาวเลยครับ ต้องไปต่อคิว ไปรับ ธูปเทียน ถ้าใครจะ เช่าชุดไทย ก็มีข้างในครับ มีอยู่จุดด้านซ้ายมือ ของภาพ ของกล้องครับ นี่ครับคน ฝั่งซ้ายมือจะเป็นจุด รับธูปเทียน คนก็เยอะเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ต่อคิวครับไหว้เสร็จแล้วก็ ต่อคิวปิดทองครับ คนนี้ได้หมายเลข14ครับ CMC หมายเลข14ส่วนคนนี้ก็ได้หมายเลข0ครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมุมขวาด้านล่างของคลิปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม